ครับสวัสดีครับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โพใหญ่ มื้อนี้ก็วันหยุดครับมื้อเช้านี่พาพ่อใหญ่เพ่งนี่ ไปต่อนก ปรากฏว่าลมแห้งบ่ได้กลับมาครับ กลับมาขึ้นอยู่บ้านครับ ขึ้นเขาชวาไว้เขาใหญ่มื้อนี้บ่ได้เรื่องเท่าใด ก็เลย ขึ้นไว้นี่แหละครับขึ้นไว้หน้าบ้านปรากฏว่าติดเลยครับได้ก็บ่ได้เบิ่งดอกเพราะว่าไปเห็นงานอยู่หลังบ้านก็เลย มาเบิ่งหยังมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันบัดนี้หมานครับนกใหม่ๆเด้นกตัวที่เคยได้เฉลยตัวเลยนะพอตัวนี้
ผมแยกตัวแล้ววะ
ฮะ
แยกตัวแล้ววะ ว่าเป็นชิปหรอจี
ตัวนี้ไหม
นั่นแล้ว
นกไม้บ่แม่นบ่ตัวนี้
เอาตัวไม่แล้ว
บักตลาดแตกตัวนี้ขึ้นมาแทนนี่ก็
ตลาดแตกไกลแล้ว
มื้อนี้ก็มาได้อันนี้ไม่ล่ะครับประมาณเฉลยเกือบ10ตัวนี่ล่ะ นี่ครับมาเบิ่งเอามาลงมาเบิ่งดูพอมันติดจังได
มันเกินร้อยเลยบ้านนี้
มื้อนี้เกินร้อยใส่นี่เด้ครับใส่บ่ไก่เด้ครับนี่ใส่ล้อนี่ล่ะ มันมาจังไดคือติดคักติดแน่แท้
นี่จะแหลกได้ว่าแล้ว
เนี่ยครับเอาลงมาเบิ่งด้วยพอ มื้อนี้ เบิ่งแน่พี่น้องได้จังไดก็เป็นแต่อยากหัวอยู่ เบิ่งแน่ครับ
นกไม่นกไม่ได้จับอยู่ขวางไง
ได้เฉลยประมาณ10กว่าตัวนี่ล่ะ10กว่าตัวนกใหม่ๆเด้ครับเบิ่งแน่มันติดจังไดนี่
มันมากเลย
แสดงว่ามันบินมาพร้อมกันบ่ฮึ
นกหมันเนาะ
นกหมานบ่นกหมานหรือว่า
นกหมันมันเป็นนกเก็บไหลนกเกินไหล
บ่แสดงว่าตัวหนึ่งอยู่นี่ล่ะมันตัวหนึ่งมาจับค้อนมันตีพร้อมกันเด้เนาะ
ตัวนี้
บ่น่าเชื่อ
จับก้อนตัวนี้มันอยู่ใน
ตัวนี้สิอยู่ในล่ะตัวหนึ่งเขามาจับปลายมันก็สิ
ตัวจับไป
มันก็เลยดีดพร้อมกันสมน้ำหน้า <laughs> เบิ่งนี่ครับหมานคักหมานเนี่ยมื้อกลางเว้นมื้อเช้านี่บ่ได้ มาได้แรงๆก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่นะครับ มือรุ่นก็ขึ้นไม้อีกคือเก่าล่ะครับแต่ว่าก็บ่ค่อยมีเวลาเท่าใดก็อาทิตย์ละเทื่อก็ยังดี ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ไปซะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อสวัสดีครับ